มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวน ยิ่งเธอคอยมาป่วน จนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนก่อนนั้นอยากใช้ชีวิตลำพัง ไม่ต้องฟังไม่ต้องห่วงไม่ต้องแค่อะไรชีวิต
คาราวานจักรยานยนต์ Army Delivery โดยกองกิจการพลเรือนกองทัพภาคที่ สี่ ร่วมกับกำลังพลจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สี่ เพื่อแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงหน้าบ้าน ในการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการ ดี เอ็ม เอฟ ที ที ของกระทรวงสาธารณสุขตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ห่วงใยกำลังพลและครอบครัว รวมถึงพี่น้องประชาชนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เล็งเห็นว่าประชาชนบางส่วนอาจได้รับหน้ากากอนามัยหรือจัดหาด้วยตนเองไม่เพียงพอและมีค่าใช้จ่าย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันตนเองและลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน นอกจากนี้กองทัพบกพร้อมสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานในการรับมือต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
มันดีใจนะที่ว่าเขามาแจกให้นะเรามาไม่ต้องออกไปซื้อ เรามาดีใจที่ทหารเข้ามาแต่ละครั้งแต่ละวันที่เห็นทหารนั้นมาก็บายใจนะเพราะทหารมีไรทหารเขาจะตามทางเนี้ยนะเราเราก็เดินผ่านเขาก็ตามที่เขาปักปักแกแวดนะเขาจะตามมามาบัดผือมั่งขาดเลืออะไรมั่งเขาจะตามมาใครครอบใจก็มากมากเลยกับทหารนะ
คุณนะคะทางบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ทหารนะคะที่ช่วงโควิดแบบนี้ก็ มาแจกหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือให้กับประชาชนที่อยู่ในค่ายอะค่ะขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็หนูจะเป็นตัวแทนของ ชาวบ้านในชุมชนนี้นะคะฝากแรงเชียร์แรงใจให้สู้ๆต่อไปค่ะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวน ยิ่งเธอคอยมาป่วน จนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนก่อนนั้นอยากใช้ชีวิตลำพัง ไม่ต้องฟังไม่ต้องห่วง